สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น map ผี ซึ่งผมเล่นคนเดียวผมไม่รู้ว่าผมจะรอดหรือเปล่า เอโยมาได้ไงอะ
ผีหลอกวิญญาณเหรอ
หยุด โอเคเราวันนี้เราจะมาเล่น map ผีกันนะ ซึ่งเราไม่เคยเล่น map ผีใน Minecraft เลยเคยเล่นอยู่แต่ก่อนสมัยนู่นเนี่ยแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้ว อันนี้ชื่อ map ชื่อว่า Demon Brain นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เปิดกล่องนี้ โอเค อันนี้ก็คือกฎต่างๆ ซึ่งเราทำตามไปหมดแล้วนะทุกคน คนสร้างก็คือ Potato Man อย่าลืมไปกด sub ให้เขาด้วยไปเริ่มกันเลยดีกว่า Start
อะ
เฮ้ยน่ากลัว
เฮ้ย อะไร ดูตรงนู้นดิ
ไม่เห็น
โอ้มันมืดมากอะ
เดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ เหมือนคนกำลังเจ็บปวดอยู่เหรอ Demon Brain เอ็ม
ว่าไง
เหมือนเราเล่นตอนแบบเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
อืม ก็ได้อยู่นะบรรยากาศ
ขนาดตอนกลางวันตอนนี้ยังน่ากลัวเลย เดี๋ยวมันเคี้ยวหมากเสร็จยังเนี่ย เอียงวะนี่ เฮ้ย อะไรอ่ะ basement ก็คือห้องห้องใต้ดินเหรอ
ทำไม เดี๋ยวเราขอปรับภาพ
โอ้พระเอ็มโคตรมืดเลยอ่ะ
อืม มันสว่างมากเลยนะไอ้หน้าต่าง โอ้โห ตาจะบอด ตุบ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 
<laughs> มีเสียงเดินด้วย
เจ๋ง
เออถ้ามันเจอบั๊กก็อย่าสงสัยนะ
นั่นอะไร
เพราะว่าเราเล่นในเวอร์ชันที่มันใหม่กว่า เพื่อเราจะได้เล่นด้วยกัน เขาย้ำเตือนเราด้วยอ่ะ เปิดประตูนี้แล้วเจออะไรอ่ะ เจออะไรอ่ะเอ็ม
เปิดไม่ได้
เออ กดไม่ได้ว่ะ ทุกคน ทำไงดี ต้องลงไปต่อแน่เลยอ่ะ เฮ้ย มีกล่อง เอ็มตรงนี้มีกล่อง
ไหน
จึ๊บ paper ทำไมมันน่ากลัวจังวะ เฮ้ย เอาไปดูดิเอ็ม
อะไร
<laughs>
เอามาใส่หัวได้ปะ
ว่าไม่ได้
แปะไว้ที่หน้าอย่างเงี้ย อุ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงประตู
คืออะไร อ๋อ ตกใจหมดเลย โอเค ต่อไปก็ เอ้า basement อีกแล้ว ห้องใต้ดินอีกแล้วเหรอ ไหนเข้าไปดูซิ เฮ้ย เดี๋ยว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 มันวนกันเหรอ
ไม่รู้ดิ ปิดประตูไว้ก่อน เดี๋ยวยุงเข้า
เดี๋ยวยุงเข้า
ตุบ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 
เฮ้ย มีเสียงด้วย
ทำไมรู้สึกเหมือนเราเดินวนยังไงไม่รู้ ไม่น่าไม่เอา
อ้าวอ่ะไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไม่เอา อ่า ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
เฮ้ย กล่องไม่มีแล้ว โอเค ทุกคนผมว่าเจอแน่เลยว่ะ เปิดประตูอ่ะ อย่าครึ่งจอนะทุกคน <laughs> เต็มจอ เปิดประตู
ไม่มี ไม่มี
basement อีกแล้วอ่ะ
ปิดประตู อะไร เอ๊ะ
เอ๊ะ
อะ
เอ้า
เมื่อกี้ดึงดอกไม้ออกมาฮะ เอ๊ะทำหรือมันหลอกเราหรือเราต้องเดินกลับขึ้นข้างบนคืน
ใช่เหรอ
เราไม่เอาเราเนี่ยวางไว้นะอ่ะลองเดิน ลองเดินลองลองเอาใหม่ดิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่าลงไป
อันนี้วางดอกไม้ไว้คืนนะ
เออ
เอ๊ะ
วะ
ขึ้นไปเก็บดอกไม้เลยงั้นนะ
ดอกไม้มาเผื่อมันแบบเอาไว้ตีหัวผีได้ไง
ดอกไม้นุ่มๆนี่นะ
<chuckles> เฮ้ยเจอแน่เลยว่ะทำไงดีอ่ะ หลอนไปหมดแล้วเนี่ย
อุ้ย
ตกใจไฟกระพริบ อ๋อ
ไม่น่าเล่นไฟเลย
เฮ้ยห้องเปลี่ยนไปแล้วเออเฮ้ยมีคนมีคน มีคน อะไรอยู่อ่ะแก
ใคร
เออ
เฮ้ย
นี่ นายเออ ฮัลโหล
What What
อุ้ยหายไปแล้ว อะไรเนี่ยทำไมหน้าจอมันเป็นแบบนี้เนี่ย
ทำ ไม่ทำทำ
อะไร
หันมามองดิหันมามอง
อ๋อ อะไรวะเนี่ย ความกิน มีชั้นล่างอีกเหรอหรือว่าว่าชั้นเดิมวะ
วนเปล่า
มันไม่น่าวนนะเพราะว่า
เอ๊ะประตูมันเปิดทิ้งไว้ให้รอบเนี้ย
เพราะว่าเราอันนี้ไงเพราะว่าเราเจออันนั้นแล้ว ก็ยังเป็น basement อยู่เหมือนเดิมอ่ะก็ยังเป็นห้องใต้ดินอยู่เหมือนเดิม เออ <chuckles> หมุนวะ
เอ้าเอ๊ะ
เอา เฮ้ยเปลี่ยนสีกลายเป็นสีส้มแล้วอ่ะ
เราโดนหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ลงไปลงไปเรื่อยๆนะ อ้าวไม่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  เออแม่เจ้า
ทำไมมันเปิดประตูเองอ่ะ
แม่เจ้า jump scare พระเจ้าเลือดเต็มเลยน้ำแดงมั้ยเนี่ย
อ่า
น่าจะน้ำแดงนะทุกคน น่าจะ
อุ้ย
ไปหมดเลย
อ๋ออ๋อประตูข้างล่างนี่เปิดเหรอ
เออเหมือนกันนึกว่า
เมื่อกี้นึกว่ามันเดินมาจากข้างบน
นี่คือแหละ ซาเอโลเซโยโลเหรอหรืออะไรอะ
ซาตานเปล่า
เฮ้ย list of things สิ่งที่ต้องทำเหรอ Monday ต้องมีตาสองอันมือหนึ่งอันเขี้ยวหกอัน คืออะไรอ่ะแล้วก็มีหัว สองแขนสองขาหนึ่ง Wednesday ก็คือวิญญาณสามดวงแล้วก็ เด็กสิบห้าคนเด็กสิบห้าคนคืออะไรเนี่ย
บูชาซาตานเปล่า เคยเห็นป่ะแบบ ในตอนก่อนในหนังอะไรเงี้ยเขาแบบชอบจับเด็กมาบูชาซาตานอะไรเงี้ย
หรือว่าบูชาสิ่งที่เขานับถือ
น่าจะ
เออ ปิดเองเฮ้ยหัวใจเต้น หัวใจเต้นหน้าจอแดง
อยู่มุมห้องแล้วอย่านะมีดอกไม้อย่าเข้ามา
เฮ้ยเขิน
อยู่สองข้างเลย
เขินเลย
อย่า
แล้วเสียงอะไรอ่ะ มึนหัวใช่ไหม
เออมึงอะไร มันไกลเข้ามาแล้วทำ
มันบิ้วเฉยๆว่ะเอ็มไม่น่าจะมีอะไรหรอก
อยู่เฉยๆเหรอใช่เหรอ
มันไม่น่ามีโอ้เปิดประตูแบบนี้ให้ตรงไปแน่เลยโอ้ทำไม ทำไมเด็กเขาซนจังเอาน้ำแดงมามาทากำแพงเต็มไปหมดเลย
ไม่น่าใช่เด็กหรอกมั้งมันสูงขนาดนั้นอ่ะมันจะทายังไง
โอเคต่อไปก็คือเอ้า เฮ้ยลองอ่านดู
อันนี้ทำเอาอันนี้ไป ถือคนละอัน
<laughs> มามา
ถือคนละอัน
เฮลว่ะทุกคนเฮ้ย
เอ๊ะ
กระตุกใช่ไหมเมื่อกี้มันโหลดผีเหรอ
กระตุกมัน มันโหลดผีมันโหลดผี
โหลดผีเหรอ โหลดผีเหรอเพื่อ
เอ๊ะ
ดอกไม่มีให้เราแล้ว
เอาที่ว่า
ค่อยๆนะทุกคน
นี่ทำต้องลองแบบนี้ จิ๊บ อ่าโอเคปลอดโอเคปลอดภัย
ได้เหรอ ปลอดภัยจริงเหรอ เปิดได้ไหมเปิดได้ว่ะแป๊บนึงข้างหลัง โอ้ ใจนึกว่าใครเปิดเฮ้ยข้างหลังมีกล่องคืออะไรอะ Secret Easter Egg
คุณเจอ Easter egg อะไรมีอะไรอะ
คุณเจอ Easter Egg เหรอเฮ้ยเราเจอ Easter Egg ว่ะกุญแจหน้า Enderman แจหน้า Enderman อะโง่
อุ้ย อะไรมันปิดประตูขังกันอย่างนี้เลยนะทาม
แต่มันไม่มีชื่อแล้วอะเอ็ม
ไม่มีชื่ออะไร เออเนาะ
เฮ้ยโคตรมืดเลยอะไม่กลัวละเพราะว่าอันนั้นไงเพราะว่ามัน jump scare ไปละ มันไม่น่า jump scare ครั้งที่สองหรอกเนาะ
อ๋อ ตุบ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 
ลงไปค่อยๆลงไป เออ ว่าสี่ครับ
อุ้ย ฮะ
ไม่ตกใจอ่ะ โอ้กระตุก โดดผีเหรอเพื่อน เฮ้ย ทำไมมันเป็นดินอย่างเงี้ยจุ๊บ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 
อะไร Counter-Strike เหรอ
จุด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  อ่ะพีคพีคอ่าไม่เจอไม่เจอ
แบบมันมืดมากเลยอ่ะ
ให้แมปมืดมากข้างหน้ามีกล่องด้วยฮะเอ็มโอ้
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ทามทาม
เอ้าเอ็มถูกล็อกแป๊บนึงขอใช้คำสั่งโอเคทุกคนเกิดการใช้คำสั่งขึ้นอันนี้เตียงต้นเกมนี่หรือว่ามันเกี่ยวอะไรกับเด็กหรือเปล่าวะอันนี้คืออะไร
What?
Written Book สมุดที่เขียนไว้เด็กพวกนี้คือใครข้างหลังกำแพงเหรอข้างหลังประตูเหรอข้างหลัง
รู้สึกไม่ปลอดภัย
ซาตานเหรอหรือว่าข้างหลังคุณเอ่อ มีรูบิกด้วยอ่ะ
เฮ้ย ทาม
ทีวีเปิด เป็นหน้าไอ้คนเมื่อกี้เหรอ ซานต้าอะไรอ่ะอ่านยากว่ะด็อกเตอร์เตอร์ฉันคิดว่าฉันมีปัญหาแล้วคุณหมอฉันคิดว่าฉันมีเรื่องแล้วมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เหมือนคนบ้าเลยอะ เขียนตามที่เขียนตามกำแพงอ่ะเคยเห็นปะ
เออว่ะ
อ้าวทำไมประตูมันเปิดอ่ะ
ตัวมันเปิดอ่ะ ไหนลองไปดูทีเอ็มมันอะ
เออ
อะไรอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งเหรอวิ่งเหรอ
ไม่รู้
วิ่งเหรอต้องวิ่งเหรอต้องวิ่งจริงเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อะไรไม่รู้เดินต่อละ
jump scare เมื่อกี้ เดินเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
เดินต่อเรื่อยๆเดินต่อเรื่อยๆ
จับจับ จับจับดอกไม้ไหม
จับดอกไม้
จับดอกไม้ไหมจับ
โอ้ อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
อะไรอ่ะ มีประตูด้วย เหมือนเราขึ้นลิฟต์มาเหรอ
เดินเดินออกเดินออกเดินออก
เออเฮ้ย เหมือนคน
ตืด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 
ไปไหนก่อนเนี่ย ไปต่อไหม
เออ
ขึ้นไปข้างบนไม่ได้เลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
คืออะไรเนี่ย เปิดไม่ได้ เที่ยงคืนแล้วเหรอ หรือครบหนึ่งชั่วโมง
ใช่เหรอ เอ๊ะทำไมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เหมือนรอยเท้าเลยอะ
ใช่มันเหมือนรอยเท้า
ตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้มันไม่มี เจอเอกหรือเปล่า error อะไร error อะ
เดิน
error
เดินต่อไปดีเหรอท่า
เอ็มมาเร็วๆสิ
ก็แค่ error
โอเคไม่น่ามีอะไร เอ้า เฮ้ยเฮ้ยไม่
เอา โอ้ เอาเรานั่งเก้าอี้เดียวกันได้ทำ
เอ้าเหรอเอา error error หรือเราเป็นคนบ้า
เราโดน error แดก เราไม่เล่นตามเกมเหรอ หรือว่าอะไร
Error
เอ๊ะ
เกิดการผิดพลาดขึ้น มันเคี้ยวหมากไม่หยุดเลยอ่ะ
แฮ่ตกใจดีทุกคนแฮ่
โอเค อุ้ยเห็นสว่างแล้วโล่งใจนิดนึงว่ะ ออกมาก็คืออะไรเนี่ย subject ห้า เราถูกมาทดลองเหรอ สมองเหรอ ใช่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
เดินเดินไปเปิดดื้อๆงั้นเลยอะ
คุณลุง คุณลุงโผล่มาได้ไงเนี่ย เอ็ม
Element Prototype อะไรอะไรคือ
เอาเอ็มหายตัวเหรอ
Element Prototype นี่ใช่ไหมที่เราต้องเข้าไปลิฟต์ใช่ไหม
รีบบอกเขาแล้วเขา
เปิด ทางซ้ายเปิดไม่ได้
เข้าลิฟต์ไม่ได้ เหมือนห้องแผงควบคุมเหรอ อะไรอ่ะ ยิงทำไม เพื่อนอย่ายิงสิ
อ๋อ
subject Monanatime กับลินได้ออกมาได้ เหมือนเราถูกทดสอบสมองอยู่เหรอเอ็ม
น่าจะใช่ อยู่ดีออกมายิงกันเลยอ่ะดื้อๆงั้นเลยอ่ะนายต้องเชื่อพวกเราเพื่อครอบครัวของนาย
เราต้องเชื่อพวกเขาจริงเหรอ นี่เราต้องเชื่อพวกเขา
เอาปืนยิงกันนี่คือต้องเชื่อใช่ไหม
Real ending
เร็ว ending
จบแบบแท้ เอามันมีจบแบบปลอมเหรอ อันนี้คือเรารู้ความจริงเหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ one ending คืออะไร one มันมีฉากจบสองอันอ่ะอ้างง งงน่าอยู่
อ่ะเอาดอกไม้มาแปะไว้ให้
งงไหม
งงดิ
งงอ่ะ อันนี้คืออะไร one ending
ending แบบแรกเหรอ
อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ้าว นี่ไงอ๋อเราเดินไปทางนู้นไง
อ๋อ มันมีแบบฉากจบสองฉาก ไปไหม ไปอีกฉากจบหนึ่งไหม
นี่เราต้องขึ้นไปข้างบนปะ
ไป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 
ทำ
โอ้พระ คุณพระ
เอาทำ เข้ามาแล้วออกไม่ได้
เกมโหมด survivor นะเกมเกมโหมด
สวัสดีเพื่อน
survivor ให้นะเดี๋ยวทำเลย
ทำไมอ่ะ
entertain กันดูนะ เขียนไปหนึ่งเรามันหาแบบ ถ้าทำไมมัน ยืนจ้องเราอย่างนั้นนะ
เออทำไมยืนจ้องมันเนี่ย
มันไม่ได้ยืนดิมันนั่งดิ
<laughs> หากจบที่สองเหรอมันจะเป็นไงนะ เอ็มไปทำร้ายแมปเขา
โทษ
เอามาถึงขนาดนี้ละไปเลย <laughs> เอาหัวออกมาได้ไหม
เกมโหมดไม่ได้
อ่ะไม่ได้ช่างมันเถอะอ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะ ภาพอ่ะ อะไรเกิดอะไรขึ้น
เสียงเดินอีกแล้ว ทำไม่ได้ยินเหรอ
เอามันหายมันหายแล้วประตูนั้นเปิด
ทำไม่ได้ยินเหรอ
อันแป๊บแป๊บ ได้ยินได้ยิน
เอาเอาไม้กางเขนไปด้วย
ฉากจบที่สองมาดูหน้าแบบเหมือนเราได้ฉากจบที่ดีป่ะอันแรกอ่ะ
ใช่เราได้ฉากจบที่ดีอันแรกถ้าของมันไม่ drop ป่ะเวลาทุบอ่ะ
อันนี้มันเหมือนเครื่องในของเด็กอ่ะมันเอาเครื่องในของเด็กมาเหรอ หากจบที่สองจะเป็นยังไง ดูกันนะทุกคน เปิดประตูนี้ได้
เอ๊ะ
อันนี้ขึ้นไปไม่ได้ว่ะ เออเหมือนห้องเด็กเหรอ
ไม่รู้
ลูกของลูกชายของฉันหายไปไหนลูกชายของฉันหายไปไหน
จะไปรู้ไหมอันนี้เอานี้ไปด้วย
ลูกชายของฉันหายไปไหน เปิดกล่องไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยทับทับทับ
อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
มันมีคนเดินตามหลังมาเมื่อกี้
คนเมื่อกี้เหรอ
ไม่รู้ตัวดำๆทำไมอยู่ดีข้างหลังมันสว่างอะ
เมื่อกี้เก็บหนังสืออะทำไมนายอยู่ที่นี่ทำไมนายรู้ว่าฉันจะตายพวกปีศาจคือใครนายไปที่ไหนนายหลงทางแล้วนะอะไรกันวะเนี่ยไปต่อไม่ได้ด้วยเราต้องกลับว่ะ
เพิ่งเห็นตัวดำๆวิ่งผ่านเมื่อกี้ให้เดินกลับ
ตัวยาวๆหรอหรือว่าตัวเมื่อกี้
ไม่ไม่ตัวเท่าเราเลย หรือทำวิ่งผ่านทำเป็นแบ็คแมน
มามามา ตื้อ ไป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 กันต่อ เหมือนเหมือนห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยห้องแห่งความจริงอย่างนั้นเหรอ
อ้าว
เฮ้ย ลงไปเลยสิฮะ
แค่นี้เหรอ เออ
ห้องขาว
เออเออเดินกลับหลังได้ไหมโอ้ยตาจะบอดโอ้ยไม่ได้อย่างนี้ต้อง
ขาว อะไร ไม่มีสปอนเซอร์ไม่เอาไม่มีไม่
อ๋ออ๋ออ๋อไม่มีเหรออ๋อโอเคสนใจติดต่อมาได้นะ
เขายังไม่จ้าง อะไรออฟออฟเหรอ
อ่าเออเออสักอย่างเลยสักอย่างติดต่อได้ติดต่อได้
เจ เอ เค
เออ
ที่นี่คือที่ไหน
เขาอยู่ไหน
ฆาตกร อะไร
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่
อ๋อเราเป็นเด็กเหรอ ลูกชายของฉันอยู่ที่ไหน
ว่าไงครับไทม์
ว่าไงเอ็มเราเพิ่งเกิดเมื่อวานเองอ่ะ
อยู่ข้างๆกันเลย
นายเกิดวันไหนเหรอ
เราเกิดพรุ่งนี้นะ
เออ ไอ้นี่เหรอตัวนี้เหรอ
สูบหน้าเลย
ตัวนี้เหรอฆาตกรเด็ก
โอ้ย ทำไมหัวมันเป็นงั้นน่ะ
เพลงก็บิวเกิน
แล้วก็แห่
อย่าปิดจอทุกคน
บิวมาขนาดนี้ก็ต้องรู้แล้วมี jump scare
Bad ending อย่างนี้นี่เอง
bad ending อะไรนี่ไง gallery room
เฮ้ยตัวนี้เราเห็นน่ะตัวนี้อ๋ออืมอืมอืมแล้วตัวนี้เหรอเอ็มตัวนี้ที่เอ็มเห็นเหรอ <laughs>
น่าจะใช่
โอเคคืออะไรเนี่ย faster A J อ๋อมีมีกุญแจ
Easter egg check มีกุญแจคุณมีกุญแจ ไหม
Easter egg นี่หว่าเฮ้ย
Congratulations
Secret Link เอ็มมีลิงก์ว่ะเอ็มลิงก์แบบแบบ
ลิงอะไร
ตู้ Secret เลยนะเอ็มมีลิงก์
จะโดนจะโดนไวรัสเปล่า ไม่โดนหรอกมั้ง
อ๋อ Secret Test Man เหมือนเราไปลอง map ของเขาได้อะ map ที่ยังไม่ได้ออกผมว่าน่าจะออกแล้วแหละเพราะ map นี้มันสองพันสิบเจ็ดเลยนะคืออะไรอะ music เหรอเออเขาบอกรอสักครู่ <laughs> เออโอเคเอ็มน่าจะจบแค่นี้หรอมั้งถือว่าหลอนไหมเอ็มหลอนไหม
อ่ะ เออเอาไงเดี๋ยว
ตามความคิดเลย
ก็ก็มีเล่นดุ้งอยู่บ้างอ่ะแต่
ผมว่าถ้าเล่นคนเดียวนี้น่าจะน่ากลัวอยู่นะเล่นแบบตอนดึกด้วยอย่างเงี้ยโอเคถือว่าเป็น map ที่ผมว่าน่ากลัวนะสำหรับผมอ่ะถือว่าใช้ได้เลยแหละใช่ไหม
ถ้าผมเป็นถ้าเป็นผมในตอนเด็กคือออกเกมไปนานแล้ว
โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าเพราะว่ามันจบแค่นี้เราได้ good ending ด้วยนะเมื่อกี้โอเคคอมเมนต์มาด้วยว่าทุกคนปรับครึ่งจอกันหรือเปล่า <laughs> อย่าปรับครึ่งจอนะดูโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยก็อย่าลืมไปกดช่องของเอมมี่ด้วยนะเดี๋ยวขึ้นไว้หน้าจอให้เฮ้ยมีปืนด้วยเหรอว้าว
ครับผม ยิงไม่ได้
คืออะไรอ่ะยิงได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้โอเคบ๊ายบายครับทุกคน
ใครชอบก็กดไลค์กด sub โอเคเจอกันนะครับพี่เจย
บาย